สวัสดีจ้ามาพี่น้องกินข้าว กับหยังผมว่านี่ โควิด โควิดทำเหตุ ดีนะยังมีไข่ติดตู้เย็น นี่ นี่นี่นี่ โรยลงไป แกง3 มื้อแล้วพี่น้องอุ่นแล้วอุ่นอีก ไม่ได้ไปใส่ดอก ย้อนโควิด มีให้กินก็ดีแล้ว มันกลับมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้เมื่อบ้านนะ ก็สิบ่ได้เมื่ออีกละ แกงนี่3 มื้อละ อุ่นแล้วอุ่นอีก แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ ไปตลาดตั้งแต่โควิดบ่ทันได้อันมา เบิดนี้สิกินหยังนะวะ ไปใส่ก็บ่ได้ ย้อนว่าโควิด สงสัยต้องกินกับอัน รู้สึกได้ส่วนอยู่ตรงนั้นพี่น้อง มาจ้ามามากินข้าวเด้อ ผู้เดียวบ่ต้องช้อนกลางหรอกเนาะ กินอยู่ผู้เดียว ไม่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้ เฮ็ดจั่งใดผู้เพิ่นอันบ่มีงานเฮ็ดผู้เพิ่นถูกยกเลิกงาน อยากเมือบ้านก็บ่ได้เมือ โอ้ย เมือมันเมือได้อยู่แล้ว เมือไปกักตัว14 มื้อ กลับมาเฮ็ดงานเฮ็ดจั่งใดบัด ย้อนหาเช้ากินค่ำล่ะพี่น้องเอ้ย ยังต้องทนอยู่จั่งซี้ โควิดเอ้ยมาเฮ็ดหยัง มาเฮ็ดให้คนลำบากแบบนั้นเลย บ่เพิ่นมีเงินก็ไคติ จังหมู่เฮา หาเช้ากินค่ำ แต่มาอยู่ต่างถิ่นต่างแดน กินหยังบัด ไปมากมาย ฝากแชร์ไปแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำ นี่ล่ะ เฮาก็กินข้าวเช้า คาเวียกคางาน มาเด้อจ้า ไผทันกินข้าว ผู้บ่ได้เมือก็เป็นกำลังใจให้เด้อ ซื้อของไว้ เอามาฝากผู้เฒ่า มาได้เมือก็สิฝากเมือให้อยู่ละหวา ฝากเมือให้ลาว บ่ไปไสมาไส พอได้ป้องกันเจ้าของ เมื่อยเนาะพี่น้อง ฝากช่องนำแน่เด้อจ้า ช่องยูทูบเด่นไกล ชาแนล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิป งานยุคโควิดนี่ล่ะ โควิดหลายก็เลยจะอยู่จั่งซี้ แต่ว่าให้หยุด ได้หยุดงานบ่ก็บ่ได้หยุดดอกจ้า ก็พอได้นี่อยู่ แต่ว่าบ่ได้เมือ คิดฮอดบ้าน อยากเมือบ้าน บ่ได้เมือบ้าน ปีใหม่ปีไก่ก็ว่าบ่เมือ บ่เมือดอก ถ้าเมือสงกรานต์เพิ่นว่า พอฮอดสงกรานต์ก็ว่าโควิด ก็บ่ได้เมือ ฮอดสงกรานต์ว่าถ้าเมือปีใหม่ เห็นว่า มาฮอดปีใหม่อีกก็ว่าโควิดอีก โอ้ย กลับมาจั่งใด อยากเมือ แต่ผู้เพิ่นมีรถคักๆ เพิ่นก็บ่ได้เมือดอก เจ้าของนะ รถก็บ่มี หาเช้าก็หาเช้ากินค่ำ กลับมาบ่ได้เฮ็ดงานก็สิอยู่จั่งใดบาด กลับมาก็ต้องมากักตัวอีก ก็บ่อยากนำเชื้อไปแพร่อยู่บ้านเฮา บ่เป็นดอกจ้า แต่ก็บ่อยากนี่ ทางข้างหน้าบ่ฮู้หยังมันสิเกิดขึ้น ถ้าเฮาไปแวะหั้นแวะนี่ จับนั่นจับนี่ มาติดเฮา มันเป็น ย้านมันบ่ออกอาการแล้ว แต่ว่าย้าน ผู้เพิ่นบ่ทันออกอาการ เพิ่นไปตรวจพ้อก็มี อันนี้บ่ได้กักตัวเด้อจ้า หยุดซื่อๆ พักร้อน ดีแต่ว่ามีงานเฮ็ดนั่นล่ะ พอได้กิน คือจั่งพวกนักร้องเพิ่นหยัง เพิ่นยกเลิกงาน อันผู้เป็นหัวหน้าวงเพิ่นก็บ่เท่าใดดอกจ้า เพิ่นมีเงินหลายอยู่ แต่ว่าพวกนักร้อง พวกแดนเซอร์ พวกอันมือกลองมือหยังเพิ่นจั่งซั้น พ่ออยู่เฮือนก็เป็นมือกลอง คันหมอลำยกเลิก พ่ออยู่เฮือนก็สิได้กินหยัง มีคนโทรเข้าพี่น้อง เอามา กินแล้วล่ะค่ะ กินข้าวแล้วก็เบิด เอามากินอีก ต้องให้ผู้เพิ่นมาเลิกงานมา กลับมากิน ข้าวกับน้ำปลาก็แซ่บอยู่ โควิด โควิด ฟ้าวเมือซะเด้อ มาไปไสมึงก็เมือซะ ลำบากก็ลำบาก กินกับพี่น้อง กินข้าวหน่อยๆ กินน้ำไม่หลายเอา ฝากอีกนะ อันว่าผู้ใดบ่กินอาหารทะเล เห็นเขาว่าบ่กล้ากิน ฝากมาเด้อจ้า สิกินดอก ให้สุกแล้วมันก็ตายคือเก่าล่ะ เชื้อน่ะ ฝากมาโลด กินเบิด ไผก็อดตายอยู่ ไป ฝากกันเด้อจ้า ช่องเด่นไกล ชาแนล ยูทูบ แฟนเพจเด่นไกลครัวบ้านๆ ฝากแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อ ไปแล้วจ้า ส่ำนี้ละ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย